สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนสนะครับก็ในวันนี้เนี่ยผมกะว่าจะมาสอนแต่งตัวปืน MAN-O-WAR กันนะเป็นปืนสายบุกที่ค่อนข้างจะโอเคด้วยโดยสายที่ผมจะมาแต่งในวันนี้เนี่ยจะเป็นสายบุกคุมง่ายนะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปดูอุปกรณ์เนี่ยเรามาดูประสิทธิภาพตัวปืนเดิมๆกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยฮะโอเคนะครับผมก็ขั้นแรกมาดูในเรื่องของแรงดีดกันดีกว่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวปืนเนี่ยมันจะยิงออกเฉียงซ้ายนะครับผม อันนี้คือทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดที่ยิงออกไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวปืน MAN-O-WAR เนี่ยมีอัตราลั่นกระสุนที่ค่อนข้างจะช้าเลยเดียวเชียวนะครับผม ต่อไปในเรื่องของ damage นะครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะยิงส่วนไหนเนี่ย damage เป็น สามสิบเจ็ด นะครับผม ส่วนหัวเป็น สี่สิบ นะครับ ต่อไปเราดูในระยะ สิบ เมตรนะครับผม ในระยะ สิบ เมตรนะครับ ผมขอดูแรงแนวตั้งนิดหน่อย เนี่ยนะฮะ มันเด้งมากเลยนะครับผม ในระยะ สิบ เมตร damage ยังคงเดิมนะครับผมเป็น สามสิบเจ็ด หัวก็ สี่สิบ นะครับต่อไปนะฮะระยะ ยี่สิบ เมตร ในระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับเป็นระยะที่ปืนหลายกระบอกเนี่ย damage ลดลงนะฮะแต่จากที่เห็นนะเห็นได้ว่า MAN-O-WAR damage ไม่ลดลงเลยนะครับผมในระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับยังคงเป็น สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบ เหมือนเดิมเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นปืนที่โหดมากๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าไม่จำเป็นจะต้องมีของแต่งเสริมในเรื่องของระยะยิงในการบุกเลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเราพบปัญหาของตัวปืน MAN-O-WAR แล้วคือ หนึ่ง คุมยากนะครับผม สองจำนวนกระสุนที่ เรียกว่ามันน้อยไหมผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคถ้าเทียบกับอัตราการลั่นกระสุนของมันนะครับผม แต่การ reload กระสุนของมันเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะช้ามากเลยนะครับนี่นะฮะ เนี่ยนะครับมันมันค่อนข้างจะหยิกยืดนิดนึงนะครับผม เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาแต่งของที่ช่วยกลบพวกจุดด้อยพวกนี้กันดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยนะครับของแต่งชิ้นแรกเลยนะของแต่งชิ้นแรกที่ผมแนะนำเลยนะครับจะเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip เพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับเนื่องจากตัวปืน MAN-O-WAR เนี่ยท่านผู้ชมก็เห็นแล้วว่าแรงดีดแนวตั้งของมันเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องหาของแต่งที่จะมาลดในเรื่องนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าท่านผู้ชมสามารถติด Ranger Force Grip ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่โดยส่วนตัวผมแนะนำเป็น Strike Force Grip นะครับสาเหตุคือมันจะไม่ลดเรื่องเอ้ยมันจะไม่เพิ่มเรื่องระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมซึ่งถ้าสมมติผู้ชมติด Ranger เนี่ยมันจะเพิ่มไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ว่า Strike Force Grip จะไม่บวกตรงนั้นเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะลดในเรื่องของความเร็วขึ้นที่ขนาดเล็งแทนนะครับผมไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ความเร็วขึ้นที่ขนาดเล็งผมบอกตรงว่า ไม่ได้ส่งผลใดๆเลยนะครับผมมันแทบไม่ได้ส่งผลใดๆเลยนะครับยิ่งเป็นสายบุกความเร็วขึ้นที่ขนาดเล็งก็ยิ่งแทบไม่ส่งผลเลยนะครับผมสายไกลก็ สำหรับใครที่ซิกแซกมันจะส่งผลนะแต่ผมบอกตรงว่ามัน มัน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 ไม่ส่งผลจริงๆนะครับผมและถ้าสมมติใครที่ไม่ได้เคลื่อนที่ขนาดเล็งอยู่แล้วเนี่ยยิ่งไม่ส่งผลเลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็ความเร็วที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมบอกตรงว่าลดไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปซีเรียสนะครับเพราะมันเป็นปืน Assault อยู่แล้วนะครับผมมันไม่จำเป็นจะต้องไปแบบบุกจ๋ามากขนาดนั้นนะครับผมบุกไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งเป็น MAN-O-WAR ยิ่งต้องบุกแบบเรื่อยๆนะฮะ ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากใต้ลำกล้องนะครับ จะเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับผมเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น โอ ดี เอ็ม ซี Laser Tactical นะครับที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับทำให้การบุกของเราเนี่ย smooth มากขึ้นนั่นเองนะครับผมซูมยิงไวนะครับแล้วข้อดีอย่างที่สองเนี่ยคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมมันก็จะเพิ่มมาด้วยก็จะทำให้การยิงในระยะ ยี่สิบ เมตรของเรานะครับผมง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะสาเหตุคือทำไมต้องเผื่อระยะ ยี่สิบ เมตร เพราะว่าตัวปืน MAN-O-WAR นะครับจากที่เห็นตะกี้เนี่ยมันทรงพลังเรื่อง damage มากๆเลยนะแม้จะเป็นระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ยแต่ damage ยังคงเดิมอยู่เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นปืนสายบุกที่สามารถเล่นระยะกลางได้แทบจะทุกจังหวะเลยนะครับผมโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ติดเลเซอร์นี้ไว้เนี่ยมันจะช่วยทั้งการบุกนะฮะแล้วก็การยิงกลางด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับโดยข้อเสียคือมันเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะแต่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าให้มันเห็นไปเลยนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ใจมันนะครับเพราะว่าเลเซอร์เนี่ยมันจะเปิดเฉพาะตอนที่เราซูมยิงและตอนที่เราซูมยิงก็คือจังหวะที่เราจะสังหารศัตรูนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะจะเป็นในส่วนของพันท้ายนะครับ พันท้ายเนี่ยผมแนะนำเป็น วาย เค เอ็ม Combat Stock เพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงเข้าไปอีกนั่นเองนะครับผมคราวนี้เนี่ยมันเลยมีข้อเสียตามมาคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงลดลงไปนะแรงดีดแนวตั้งกับแนวนอนเนี่ยก็เพิ่มมาอย่างละนิดหน่อยนะครับผมซึ่งเรามีของแต่งที่จะช่วยเสริมในเรื่องนี้ได้อยู่แล้วนะฮะและของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากพันท้ายนะหลังจากเราได้ระยะเวลาเล็งยิงมาเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราสร้างจังหวะในการบุกยิงระยะใกล้ได้แหละต่อไปฮะเราไปเสริมในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงทำให้เรายิงระยะกลางได้ง่ายขึ้นจากที่มันลดลงไปกันดีกว่านะฮะของแต่งชิ้นถัดไปนะฮะคือ grip หลังนั่นเอง grip หลังผมแนะนำเป็น granulated grip tape นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะผมทำให้กระสุนเนี่ยเวลาเรายิงออกไปนะมันกระจุกกันมากขึ้นนั่นเองนะครับผมมันกระจุกกันเป็นก้อนมากขึ้นนะโดยข้อเสียคือความเร็วที่ขณะเล็งนะครับผมมันจะลดลงไปซึ่งผมบอกแล้วนะครับผมว่าความเร็วที่ขณะเล็งเนี่ยไม่ส่งผลใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตั้งไปได้เลยนะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจาก grip หลังนะครับผมผมแนะนำเป็นปากกระบอกปืนนะครับปากกระบอกนะครับผมแนะนำเป็น โอ ดี เอ็ม ซี Light Compensator นะครับเพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งกับแนวนอนนะครับผมโดยแรงดีดแนวตั้งเนี่ยลดลงไปถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เลยเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะแรงดีดแนวนอนอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งบอกตรงว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับโดยข้อเสียคือเวลาแรงยิงเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ความแม่นยำเมื่อแรงยิงเนี่ยจะลดลงไปนะครับผมแต่ผมบอกตรงว่าถ้าสมมติคำนวณทุกอย่างแล้วเนี่ยเรายังได้กำไรอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ใจมากนะครับผมอีกทั้งในเรื่องระยะเวลาเล็งยิงเนี่ย MAN-O-WAR เหมือนจะถูก buff ในเรื่องนี้มาด้วยนะครับรู้สึกเหมือนว่าจะ buff มาตั้งแต่ patch ก่อนนะผมคือจะทำให้การซูมยิงของ MAN-O-WAR เนี่ยไวขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมคราวนี้นะครับผมถ้าสมมติใครจะติดกล้องเล็งล่ะใครจะติดกล้องเล็งเอาชิ้นไหนออกดีผมบอกตรงว่าถ้าสมมติใครติดกล้องเล็งเนี่ยเอาพันท้ายออกไปเลยนะครับผมเอาพันท้ายออกไปเลยนะแล้วก็ติดกล้องเล็งที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยนะครับผมจะเป็น Red Dot Sight Classic Red Dot ได้หมดเลยนะครับคือถ้าสมมติใครติดกล้องเล็งก็เซตนี้นะครับผมโอเคนะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมขอไปติดพันท้ายละกันนะครับผมต่อไปนะครับผมเราไปดูในส่วนของการสาธิตปืนกันดีกว่านะครับว่าพอติดตั้งอุปกรณ์ครบ ห้า ชิ้นรูปแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยครับก็ขั้นแรกนะผมเรามาดูในเรื่องของแรงดีดกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ถ้าผู้ชมเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าแรงดีดมันเนี่ยมันจะดีดลงมานิดหน่อยนะครับผมคือคือถ้าสมมติท่านผู้ชมยิงเนี่ยจะสัมผัสได้เลยนะครับมันลดลงมาในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนี่นะครับหนึ่งชุดแค่นี้เนี่ยก็สังหารศัตรูตายได้แล้วนะครับผมยิงไปเพียงแค่ประมาณ จริงๆแค่แป๊บเดียวศัตรูก็ตายแล้วนะครับแต่ว่าเผื่อเผื่อเผื่อศัตรูไม่โดนนะครับผมเนี่ยนะนี่นะครับมันก็จะเด้งประมาณแค่นี้เองนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่นะคือถ้าคุมปืนนิดนึงนะครับผมมันก็จะกระจุกตรงแบบแม่นยำมากเลยนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอลองยิงให้ดูนะครับ นี่นะครับผมชุดเดียวนะครับ คือเอาจริงๆ MAN-O-WAR เป็นปืนที่มี damage แรงนะครับผมและที่สำคัญคือ damage มันแทบจะไม่ต้องติดอาตัว ตัดปากกระบอกปืนเพื่อเพิ่มระยะเลยนะครับนี่นะฮะเอ้ยไม่ใช่ปากกระบอกลำกล้องปืนนะครับแทบไม่ต้องติดลำกล้องปืนเพื่อเพิ่มระยะเลยนะครับเรียกได้ว่าจัดมากๆเลยนะต่อไป ยี่สิบ เมตรนะครับผมเป็นระยะที่บางทีเราอาจจะต้องเจอศัตรูได้นะครับ นี่นะก็จะเห็นได้ว่า ออกมาโอเคเลยนะครับผมอันนี้คือแบบคุมนะฮะแต่แต่ถ้าสมมติถ้าใครไม่คุมเนี่ยเนี่ยนะครับผมมันจะประมาณนี้นะถ้าสมมติใครไม่คุมนะครับผม ก็เรียกได้ว่าต้องคุมปืนระดับหนึ่งนะครับถึงเราจะลดแรงดีดแล้วก็ตามนะครับผม แต่ว่าคุมแค่แบบนิดเดียวเองนะผมลากลากลงมานิดเดียวเองนะครับผมฆ่าศัตรูได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับผมยิ่งถ้าสมมติว่าใครติดลำกล้องปืนมาเนี่ยยิ่งจะทำให้ยิงง่ายกว่าเดิมด้วยนะครับ โอเคนะครับผม damage ก็คงเดิมนะฮะเรียกได้ว่าสบายๆเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ต่อไปนะฮะจะเป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะครับผมก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่าพอเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูพร้อมกันเลยนะฮะโอเคนะครับผมก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ในโหมด Domination ด่านอ่าน่าจะชื่อว่า Meltdown นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมจะขอขึ้นตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะได้เช็คว่าศัตรูจะมา B ไหมนะครับผม โอ้ยโอ้โหเพื่อนนี่นะ แม่ตกใจหมดเลยนะครับ โอเคนะครับผมฝั่งนี้ไม่มีเลยนะศัตรูขึ้นมาจาก อีกฝั่งนะครับผม โอเคครับ แล้วคราวนี้โดนยึด A ไปเฉยเลยนะครับผม ศัตรูเคลื่อนที่ค่อนข้างจะไวนะครับ นี่นะครับ อืมโอเคครับผม ผมขอยึดคืนเลยนะครับหวังว่าจะไม่มีใครมานะ เล่นครับมาช่วยยึดหน่อยครับ โอเคครับขอบคุณมาก เอศัตรูมันจะขึ้นไป B นะครับ โอเคนะครับผมโอเค B เราช่วยได้แล้วนะครับอุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหตะกี้ผมซิกแซกกับศัตรูซิกแซกกับศัตรูนี่แน่ แม่ซิกแซกกับศัตรูเฉยเลยนะครับผม นี่นะจะเห็นได้ว่า damage ค่อนข้างจะจัดมากๆเลยนะครับ เอ้ย โอเคครับผม อุ้ย อย่าลืมนะครับว่าเราเป็นสายบุกนะครับ เหมือนรู้อะเหมือนรู้ว่าจะตายอะซูไซด์ซะเลย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บอลนิสัยเสีย ไอ้บอลนิสัยไม่ดี เอ่อ อุ้ย เพื่อนตาย โอ้เช็ด เช็ด เช็ด โอ้โห ชิด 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 ชิดมากๆครับจังหวะนี้ เอาเนี่ยเพื่อนหรือศัตรูวะเนี่ย เอาผมเริ่มมึนละ เริ่ม เริ่มงงแล้วนะครับ เริ่มงงแล้ว นี่ไงล่ะ เจอสักที โอเคครับผม สวยงามมาก เคนาย จัดไป อีก อีก อีกสักนิด อีกสักหน่อย สวยงามนะครับผม โอ้ย จบครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม มาต่อที่ครึ่งหลังนะครับ เปิด ยู เอ วี เพื่อหาตำแหน่งศัตรูก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ ปาไปเลยนะครับ โอเคฮะ โดนศัตรูด้วย โอ้โห เป็นไปได้ เอา เออ โอ้ย ขอโทษ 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 ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอเคครับผม นี่นะ มีจังหวะคือต้องพยายามอา reload เลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าไงดีฮะ ปืนเนี่ย damage โอเคนะผมระยะก็โอเคนะฮะ แต่ลืมว่าอันนี้เราแต่งสายบุกนะครับ แน่นอนว่าการแต่งสายบุกเนี่ย อ่า ตัวปืนเนี่ย การยิงระยะไกลก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับผมในเรื่องของการคุมแรงดีดปืนนะ แต่แน่นอนว่าในระยะใกล้เนี่ยจัดได้เลยนะผมเจอศัตรูในระยะใกล้คือจัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะผมหาเหยื่อในระยะใกล้ก่อนนะครับผม โอ้โห จะหาเหยื่อ จะหาเหยื่อแต่ไม่เจอเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวนะผมขอ อุ๊ย เนี่ยนะครับ คือจะเห็นได้ว่ามัน มันแบบยิงไม่กี่นัดศัตรูตายแล้วนะครับผม โอ้ผมเริ่มกลัวแล้ว ตะกี้ผมตรง เห็น เห็นศัตรูถือระเบิดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้คือผมเห็นศัตรูถือระเบิดไม่ได้แล้วกลัว โอ้แทบจะยิงไม่กล้ายิงเลยนะครับผม เดี๋ยวยิงตายแล้วผมตายอีกอะ ดีงามมากๆเลยนะฮะ ในเรื่องของการเจาะกระสุนตะกี้ก็เห็นได้ว่า damage โอเคเลยนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ อุ้ย รถระเบิดเฉย โอเคครับผม โอเคครับ โอเคครับผม ไปเลยลูกพ่อ เออ สวยงาม โอเคครับผม โอ้เชิตไปแล้ว โอ้โหศัตรู เดี๋ยวนะครับ โอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับผมก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการแต่งปืนบุกคุมง่ายของตัวปืน MAN-O-WAR นะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะและที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติใครอยากจะสนับสนุนช่องให้เดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผมร่วมเดินหน้าไปด้วยกันก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมจะขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับ Adios เพียง
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬのにと目を伏せた。